ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไป ปิดภาระให้กับลูกค้าค่ะหนึ่งเคสนะคะที่จังหวัดสระบุรีนะใครอยากจะเป็นเคสแรกค่ะที่ให้พี่บิวไปปิดภาระนะคะทักมาได้เลยนะ
ไปกันเลยค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปปิดภาระให้กับลูกค้ากันนะคะ เคสนี้ค่ะลูกค้าอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ นอกจากจะไปปิดภาระให้แล้วเราก็ยังพาไปดูบ้านด้วยนะคะ และนี่เป็นบ้านที่ทางเราได้จัดให้ลูกค้าค่ะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆ แล้วก็อากาศดีวิวดีมากๆค่ะ จะเป็นวิวที่เห็นภูเขาทั้งสามด้านแบบชัดเจนมากๆ เป็นสามด้านที่แบบเหมือน ทรี ดี เลยค่ะทุกคนค่ะ ภายในบ้านก็จะมีความแบบกว้างมากๆนะคะ พื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ มีห้อง master room นะคะที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็มีห้องนอนอีกสองห้องนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าถูกใจมากๆค่ะ อากาศดีลมเย็นสุดๆค่ะ พื้นที่ใช้สอยบอกเลยว่าเยอะมากๆค่ะ และหลังจากโอนแล้วนะคะ ก็จะมีการเก็บงานให้แบบละเอียดอีกหนึ่งรอบค่ะ สำหรับใครที่อยากจะลงทุนปล่อยเช่าหรือว่าอยากปิดภาระมีเงินทอนนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่บิวมาได้เลยค่ะ